สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ช่องหนองปลาดุกชาแนลนะครับ ตอนนี้ขบวน 257 นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ เห็นไฟมาตะไกลแล้วนะครับ กำลังผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK เจ้าเดิมครับ สายนี้ปู่เขาคลองนะครับ ปู่ GEK 4031 ชักวีดหน้าดูเลยนะครับพอขอรอ ปู่ GEK 4031 นะครับทำขบวน ธรรมดาที่ 257 นะครับ ต้นทาง ธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ ผ่านลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านสวนกล้วยไปแล้วนะครับ